คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเวทีคนตรังค่ะ สวทตรังเอฟเอ็มเก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์และ
ยุคนี้ต้องหมั่นฝึกฝนตัวเองให้รู้วิธีต่อสู้กับข่าวลือข่าวลวงข่าวปลอม
เราสามารถติดตามได้นะคะผ่านหน้าเฟซบุ๊กนะคะแฟนเพจสวทตรังไลฟ์ของเรานะคะรวมไปถึงหน้าเว็บไซต์ที่
อย่าชะล่าใจ เพิ่มความรู้ให้ตัวเองเสมอ
ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช กันด้วยค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะเราไปติดตามเรื่องราวของการแข่งขันทักษะวิชาชีพทักษะงานเชื่อมโลหะและทักษะงานตรวจสอบรวมไปถึงทดสอบวัสดุงานเชื่อมนะคะจากท่านรองผู้อำนวยการนะคะวิทยาลัยเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมการต่อเรือพระนครศรีอยุธยาท่านรองเบิร์ตธนบดีที่สุดนั่นเองตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านรองคะเล่าให้ฟังถึงเรื่องของการแข่งขันทักษะวิชาชีพโดยเฉพาะเรื่องของทักษะงานเชื่อมโลหะแล้วก็ทักษะงานตรวจสอบทดสอบวัสดุงานเชื่อมซึ่งมีพิธีเปิดไปเมื่อช่วงเช้าวันนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ในส่วนของ การจัดการแข่งขันนะครับของ รอบนี้นะครับก็จะเป็นระดับชาตินะครับของ นักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษานะครับที่ เป็นตัวแทนของแต่ละภาคมาจัดการแข่งขัน ในการแข่งขันทักษะงานเชื่อมแล้วก็งานตรวจสอบ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของทาง ผู้เชี่ยวชาญนะครับ มา พูดคุยนะครับถึงเรื่องในส่วนของมาตรฐานของวิชาชีพงานเชื่อม
อือฮึ
ว่า เราการจัดครั้งนี้เรามีมาตรฐาน ตัวไหนในการมาการันตีครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเรียน ที่ฝาบอกที่
ครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมไพศาลบูรณปรีชา จากสถาบันการเชื่อมแห่งประเทศไทย
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ
ค่ะอาจารย์ขาเรื่องของมาตรฐานสากลนะคะงานเชื่อมเนี่ยมันเป็นยังไงคะอาจารย์เพราะโดยปกติอย่างผู้หญิงเราเนี่ยจะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่วันนี้ขอเป็นความรู้เลยค่ะอาจารย์
ครับผมในส่วนของงานเชื่อมเดี๋ยวจะส่งสายต่อให้ท่านดรวิชาญ แต่ว่าผมจะพูดถึงในเรื่องของงานตรวจสอบ
ค่ะ
เพราะว่าในการแข่งขันครั้งนี้มันมีทั้งหมดสี่ทักษะนะครับ
อือฮึ
ทักษะที่หนึ่งคือทักษะงานเชื่อมปวช
ค่ะ ค่ะ
ทักษะที่สองงานเชื่อมปวส
ค่ะ
ทักษะที่สามเป็นงานตรวจสอบ
อืม
ปวทักษะที่สี่งานตรวจสอบและทดสอบวัสดุในระดับปวชแต่ในที่นี้ผมจะขออนุญาต
อืม ค่ะ
พูดทักษะที่สามและทักษะที่สี่
ได้ค่ะ
นะครับเป็นสอบนะครับ
ค่ะ
ทักษะงานตรวจสอบและทดสอบวัสดุเนี่ยเราอิงจากมาตรฐานสากลที่เขาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมและใช้กันทั่วโลกนะครับใช้กันทั่วโลกเราแข่งขันเนี่ยเราไม่ได้แข่งขันเพื่อแพ้ชนะอย่างเดียวหรือจัดอันดับอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะแข่งขันเพื่อเมื่อเด็กสอบแล้วจะได้รับใบ cer ด้วยครับ
อืม
ใบ certi ครับผม
ค่ะ certificate ที่จะเด็กสามารถเอาไปใช้ อ่า ในชีวิตการทำงานของเขาได้เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ อ่า ในการ อ่า ส่งเสริมทักษะงานตรวจสอบ แล้วก็ทดสอบวัสดุงานเชื่อมให้กับน้องๆเนี่ย น้องๆก็สามารถเอาไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติงานจริงๆได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับถ้าเรามีเฉพาะใบระเบียนผลการเรียนปวช ปวช ปวช ปวส ไปยื่น
อือฮึ
มันก็จะได้รับการพิจารณาส่วนหนึ่งแต่ถ้าเรามีใบ certificate ไปแนบด้วยเนี่ย
ค่ะ
งานอุตสาหกรรมเขาเขาต้องการมากเลยครับ
อืม ค่ะ นะคะ เท่ากับเป็นเหมือนเป็นการยกระดับทักษะฝีมือ ตัวหนึ่งเลยใช่ไหม
ถูกต้อง
อือฮึ
ครับถูกต้องเลยครับ
ค่ะ
ถ้าแข่งขันแล้วเราได้ใบ cer cer นี่ถ้าของปวชเนี่ยเขาเรียกว่า cer การตรวจสอบด้วยสารแทรกซึม
อะฮะ
ระดับ
ค่ะ
ระดับหนึ่งปวสจะมีสองใบนะครับคือ cer certificate การตรวจสอบด้วยการพินิจหรือด้วยสายตาเนี่ยระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งของปวสคือการตรวจสอบด้วยอนุภาคแม่เหล็ก
อ้อ
ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ นะคะ ซึ่ง อ่า อาจารย์คะ เรื่องของการตรวจสอบงานเชื่อมด้วยการพินิจน่ะ มันเป็นยังไงคะ
ก็ถ้าเราพูดให้ที่เขาพูดกันทั่วไปก็เป็นการตรวจด้วยสายตาคือ
อ๋อ
เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแต่ว่าช่างจะต้องเป็นผู้ที่มีความชำนาญชำนาญอย่างมากนะครับถึงจะตรวจได้มีการผ่านการอบรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือการตรวจสอบงานเชื่อมด้วยการพินิจ ก็คือการตรวจสอบด้วยสายตา ซึ่งเป็นกรรมวิธีการตรวจสอบงานเชื่อมพื้นฐานที่จะประเมินโครงสร้างหรือชิ้นงาน ชิ้นส่วนงานประกอบอะไรประมาณนี้
ใช่ครับตรวจสอบว่าไปแล้วเนี่ยใช้ได้ไหมเชื่อมไปแล้วจะรู้ว่ามีอ่ามีจุดอ่าจุดเสียหรือเขาเรียกว่ามีจุดบกพร่องหรือว่ามี
อ่าค่ะ อืม
defect อยู่บริเวณใดบ้างอย่างนี้นะครับ
อืม
ซึ่งเราเราไม่ได้กำหนดเองนะครับเราอ้างจากมาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
ไอ เอส โอ ห้าแปดหนึ่งเจ็ด
อือฮึ
นะฮะ
อือฮึ
ซึ่งทั่วโลกเขานิยมใช้กันครับผม
ค่ะ นะคะ อ่า แล้ว อ่า มันมีสัญลักษณ์ของการตรวจสอบที่ อ่า เป็นมาตรฐานสากลที่เรานิยมใช้ในงานอุตสาหกรรมการเชื่อมอะไรยังไงบ้างคะ
หมายถึง
ไอ้ ไอ้สัญ ตำแหน่งมาตรฐานสัญลักษณ์การตรวจสอบ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อาจารย์
อ๋อเขาก็จะมีถ้าเป็น defect สมมุติเราไปตรวจเจอถ้าเป็นตรวจสอบด้วยสายตา
อืม ค่ะ
อ่าสอบด้วยสายตามันก็จะมีเกณฑ์มาตรฐานว่ามันมีระดับ B ระดับ C ระดับ D สมมุติว่ามี undercut หรือรอยแหว่งออกงานเชื่อมอย่างเนี้ย
อือฮึ ค่ะ
อ่าแล้วจะผ่านสมมุติว่าลึกไปหนึ่งมิลผ่านไหมอ่าถ้ามากไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือตัวอย่าง
อืม อ๋อ ค่ะ คือเราดูหมดเลยพวกรอยกัดลึก หรือว่ารอยแตกร้าว อะไรประมาณนี้ รอยเกย เคยได้ยินเวลางานเชื่อมก็พูดรอยเกย <chuckles> ปั๊ม
พี่พี่กรผ่านเลยนะครับเนี่ยผ่านเลยนะเนี่ย
อ๋อ <chuckles> ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ ทีนี้ในการ ในการแข่งขันทักษะวิชาชีพสาขางานเชื่อมโลหะ แล้วก็ทักษะงานตรวจสอบและทดสอบวัสดุงานเชื่อมเนี่ย จริง ๆ แล้ววัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้คืออะไรคะอาจารย์
เพื่อให้เป็นสถานที่ที่นักเรียนนักศึกษาที่จะได้มาแสดงออกทางผลงานทางวิชาการ
ค่ะ
และวัตถุประสงค์หลักในข้อที่สองก็คือเพื่อพัฒนาและยกระดับฝีมือของนักเรียนอาชีวะให้ก้าวสู่มาตรฐานสากลยิ่งขึ้นครับผม
อืม ค่ะ ทีนี้อาจารย์ในการจัดการแข่งขันทักษะระดับชาติเนี่ย มันแน่นอนว่าเราอาจจะมีผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการหรืออะไรประมาณนี้ อาจารย์เอ่ยถึงเขาได้เลยนะคะ จะขอบคุณใคร
อ๋อมี ขอขอขออนุญาตอย่างนี้นะครับว่าเอาที่ที่เขาออกอ่าออก
ค่ะ
cer หรือว่าออก certificate
อืม ได้
โดยไม่โดยไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับคือถ้าเป็นงานตรวจสอบก็เป็นบริษัท
ค่ะ
Innovative Technology
อืม
and Engineering นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็น cer งานเชื่อมก็เป็นบริษัท แอล อาร์ คิว เอ หรือบริษัทลอยที่เคยตรวจสอบเรื่องของงานเรือพวกนี้มาออก cer ให้เรื่องของงานเชื่อมเดี๋ยวผมจะส่งให้ท่านดรวิชาญท่านเป็นคนพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับส่วน
อืม ได้ค่ะ
ส่วนอีกบริษัทอื่นๆเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบกว่าบริษัทคงไม่สามารถเอ่ยนามได้
โอ้ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ไม่
เออได้ค่ะ
เอ่ยนาม
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวคุยต่อเรื่องงานเชื่อมเลยค่ะอาจารย์ขา
ขออนุญาตส่งต่อเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดรวิชาญค่ะ
ครับครับครับผม
ค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรวิชาญช่วยพันธ์ครับ
ค่ะ
ก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเด็กตรังนี่แหละครับ
อืม ค่ะ ยินดีค่ะอาจารย์
ครับ
การ
ครับ
ทักษะงานเชื่อมเป็นยังไงคะอาจารย์
คือทักษะงานเชื่อมเนี่ยนะครับ ในมิติของคนทั่วไปนะครับ เราจะได้เห็นได้ทราบกันในภาพที่เป็นงาน skill เล็กๆ ที่ไม่ได้ต้องใช้ทักษะอะไรเยอะมาก จากอู่ซ่อมรถบ้างก็ดีทำท่อไอเสียบ้างก็ดี
อืม
ซึ่งเป็นภาพที่หลายๆท่านหรือผู้ปกครองหลายๆคนรวมถึงนักศึกษาน้องๆเนี่ยนะครับ เห็นว่ามันไม่ไม่น่าจะลึกซึ้งหรือว่ายุ่งยากอะไรมากนะครับ
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงแล้วผมอยากก็อยากจะเรียนว่าทักษะด้านวิศวกรรมงานเชื่อมเนี่ยมันมีเกณฑ์มาตรฐานระดับโลกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรามักจะไม่ค่อยได้พบเจอข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ ผมเองที่ขออนุญาตมานำเสนอในหน้าตรงนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นลูกสาวลูกหลานชาวตรังนะครับ แล้วก็เป็นเด็กศิษย์เก่าช่างเชื่อมเทคนิคตรังเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ครับก็มีโอกาสได้ร่ำได้เรียนจนถึงระดับปริญญาเอกได้เนี่ยอยากจะเป็นตัวอย่างกับน้องๆผู้ปกครองเด็กๆจังหวัดตรังว่าสาขาช่างเชื่อมไม่ได้ไม่ได้ด้อยหรือว่าไม่ได้ดูแบบไม่มีความเจริญในหน้าที่การงานอย่างที่เราเห็นกัน
ค่ะ
จริงๆแล้วเราสามารถเรียนต่อระดับที่สูงขึ้น มีผลงานทางวิชาการที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
career path ที่เป็นอาชีพที่ดีมากๆนะครับ เพียงแต่ว่าหาคนที่เป็นคนแนะนำนะครับ ที่จะให้เข้าใจละเอียดสิ่งเหล่านี้มากขึ้น
ค่ะ
ผมแค่อยากจะนำเสนอเรื่องของเกณฑ์มาตรฐานงานเชื่อมเรามีระดับโลกนะครับ
ค่ะ
ก็คือ ไอ ไอ ดับเบิลยู ที่เรารู้จักกันก็คือ International Industrial Welding นะครับ
อือฮึ
เป็นเรื่องของการเชื่อมมาตรฐานสากลระดับโลก
ค่ะ
ซึ่งเราเด็กไทยมีศักยภาพสูงมากครับ สามารถไปสอบแข่งระดับโอลิมปิกเราเคยได้ number one มาตลอดนะครับ
อืม
ถ้าใครอยากจะให้เด็กๆรุ่นหลังเนี่ยได้เห็นว่า career path ทางนี้มันสามารถที่จะไปสู่อนาคตที่สดใสแล้วก็มีงานการที่ดีมีอนาคตที่ดีทำได้ นี่เป็นอาจจะเป็นผมใครอาจจะนำเสนอเป็นรูปแบบตัวอย่างสักอันหนึ่งในฐานะที่เป็นเด็กบ้านนอกคอกนา <laughs> เด็กตรังเด็กนายงเนี่ยนะครับคนหนึ่งที่ที่เคยได้ร่ำเรียนมาทางนี้
ค่ะ
แล้วก็ได้เห็นได้พบเจอก็อยากจะนำเสนอเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นเป็นแนวทางในการที่จะเป็นทางเลือกสำหรับลูกหลานชาวตรังในอนาคตครับผมครับ
ค่ะ นะคะ ก็เชื่อว่าเทคนิคการเชื่อมโลหะ ซึ่งในปัจจุบันการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างหลายอย่าง มันจำเป็นจะต้องมีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง มันเป็นวิทยาการที่จำเป็นมากๆ และตลาดแรงงานก็มีความต้องการมากๆเช่นกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ค่ะนะคะ
คือคือทักษะงานเชื่อมนะครับหลายๆท่านปัจจุบันยังเข้าใจว่าเราจำเป็นใช้แรงงานตัวเราอย่างเดียวตอนนี้หาใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้เรามี robot เรามีเครื่องจักรกลมาช่วยแทนแรงงานคน
อืม
แต่ยังไงก็ต้องใช้องค์ความรู้ของคนที่จะใส่ข้อมูลเข้าไปให้เครื่องจักรสามารถทำงานได้ก็ยังเป็นทักษะของของช่างเชื่อมอยู่ดีครับถึงแม้ว่าจะมีเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าพวกเครื่องจักรที่จะมาช่วยแทนแรงงานคนนะครับ
ค่ะ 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 ดรวิชาญอยากคุยรายละเอียดกับอาจารย์เยอะกว่านี้เลยนะคะถ้ามีโอกาสแวะเวียนมาเยี่ยมที่สวทตรังของเรานะคะ
ครับ ครับ
จะได้พูดคุยกันนะคะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวประสานผ่านท่านรองเบิร์ตมาก็ได้ค่ะ
ครับครับครับ ครับครับครับเดี๋ยววันที่สิบสามครับผมไปกับท่านรองเบิร์ตเดี๋ยวจะแวะไปที่สถานีครับ
ค่ะขอบ ค่ะ โอเค จะได้คุย
จะได้ให้ข้อมูลกับกับเด็กจังหวัดตรังมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณเช่นกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณโอกาสครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ นี่ก็เป็นเรื่องของการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะงานเชื่อมโลหะ และทักษะงานตรวจสอบและทดสอบวัสดุงานเชื่อมระดับชาติครั้งที่ สามสิบสาม นะคะ ซึ่งจะมีการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะวิทยาลัยเทคนิคตรัง ใครที่สนใจนะคะ ไปติดตามกันได้ค่ะ รับรองเลยว่าเราจะมีความรู้ มีองค์ความรู้เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมาย ได้ไปเห็นกระบวนการในการทดสอบมาตรฐานต่างๆที่มันเป็นสากลนะคะ แล้วเท่านั้นยังไม่พอในงานนี้ค่ะ เรายังมีการแข่งขันถึง หนึ่งร้อยห้า ทักษะด้วยนะคะ สนใจอะไรอย่างไรติดตามได้ที่วิทยาลัยเทคนิคตรัง วิทยาลัยสารพัดช่างตรัง วิทยาลัยการอาชีพตรัง ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้ในการแข่งขันนะคะ แล้วก็มีอีกงานหนึ่งที่ธรรมรินทนานนะคะ ก็อยากให้คนตรังได้เข้ามามีส่วนร่วมกันเยอะๆ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงที่สองค่ะ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลก